ฮ่าจมูกใหญ่มากเลย ถ้าลมมาแรงๆนี่แทบกระพือได้เลยเนี่ย เคยเสริมมา1ครั้ง แต่ทรงที่ได้คือธรรมชาติเวอร์ เอ๊ะ แต่เคยเห็นรีวิวที่เลอนิสต้า ใครทำหน้าก็เปลี่ยนอะจากจมูกทู่ๆหน้าหมวยๆ คุณหมอเปลี่ยนให้สวยพุ่งบางคนคือฝ่อไปเลย คนอื่นยังสวยขึ้นได้ถึงตาสมายคนนี้สวยขึ้นบ้างแล้วล่ะ
เดี๋ยวการตอกฐานกับการที่ หมอเหลาซิลิโคนให้เรียวขึ้น แล้วก็ตัดเนื้อตรงปลายจมูก น่าจะช่วยให้หน้าตรงมีมิติมากขึ้น
อืมค่ะ
แต่ความพุ่งขึ้นได้อีกหน่อยนึงนะคะ
ค่ะ
ได้เท่าที่เนื้อไหว หมอว่าขึ้นได้อีกสัก
ค่ะ
3-4 มิลอะ
คือเวลาเห็นรูจมูกมันก็คือไม่สวย
ค่ะ แต่อันเนี้ยส่วนหนึ่งเป็นเพราะแผลเป็นของการทำจมูกครั้งที่แล้ว
ใช่ ค่ะ
อันนี้หมอว่ามันอาจจะไม่หายนะคะ
เลย
ถ้าเกิดจากแผลเป็นจะไม่หายนะคะ
อืม
7 วันที่แล้วเป็นยังไงมันน่ากลัวไหมเจ็บไหม
จะบอกว่าตอนแรกก็กลัวแบบว่าเราเป็นเคสแก้ค่ะแต่ว่าพอมาได้มาทำที่เนี่ย ไม่ต้องกลัวเลยเจ็บแค่แบบ ฉีดยาชานิดเดียวเท่านั้นเลยค่ะ
แบบว่าอ่ะเล่าถึงอาการบวมช้ำหน่อยละกัน
ค่ะมันจะไม่ค่อยบวมเท่าไหร่จะแค่2วันแรก2วันแรกเนี่ยแค่จะแบบปูดขึ้นมานิดนึงค่ะแล้วพอวันที่3เนี่ยก็คือเริ่มยุบแล้วเพิ่งมาเห็นตอนถอดเฝือกค่ะว่าแบบแค่ช้ำข้างๆตรงนี้แต่ว่าไม่ได้ลามถึงตาใช่ปกติมากไม่ช้ำเลยค่ะ ตอนนี้สมายมีความมั่นใจมากขึ้นแล้วค่ะ จมูกไม่บานอีกต่อไปแล้ว ตอนนี้ไม่ใช่แค่สมายนะคะ ที่มองว่าตัวเองสวยขึ้น เวลาไปที่มอนะคะ พี่ร้านขายน้ำนะคะ ยังทักเลยว่าสมายไปทำจมูกที่ไหนมาค่ะ ความมั่นใจกลับคืนมาแล้วค่ะ ใครที่อยากแก้จมูกแบบสมายนะคะ แนะนำมาที่ Lenista Clinic เลยค่ะ